เรื่องเล่า ตอน โคมไฟกลางทาง กล้าออกไปไหน มีเด็กชายคนหนึ่ง ชอบช่วยแม่ไปเก็บสมุนไพร เขาสังเกตว่าทุกคืน เวลาผ่านหน้าบ้านคุณตาคนหนึ่ง จะเห็นแสงโคมไฟดวงเล็กๆ แขวนอยู่เสมอ แสงนั้นทำให้เส้นทางไม่มืดจนเกินไป วันหนึ่ง เด็กชายถามตาว่า ทำไมตาต้องจุดโคมทุกคืน ทั้งๆที่เปลืองน้ำมัน และบางครั้งก็ไม่มีใครเดินผ่านเลย คุณตาหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า แสงดวงเล็กๆ อาจดูไร้ค่าในสายตาคนบางคน แต่ถ้ามีใครสักคนต้องเดินผ่านทางมืดๆนี้ แสงเพียงนิดเดียวก็อาจช่วยให้เขาไม่สะดุดล้ม ไม่กลัว และถึงที่หมายอย่างปลอดภัย หลายปีผ่านไป เด็กชายเติบโตเป็นหนุ่ม เขาจำคำพูดนั้นได้เสมอ และกลายเป็นคนที่ชอบทำสิ่งเล็กๆ เพื่อช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เรื่องนี้สอนว่า บางครั้งความดีที่เราทำอาจดูเล็กน้อยในสายตาเรา แต่สำหรับใครบางคน มันอาจส่องสว่างยิ่งใหญ่กว่าที่คิด